รายงานผลการปฏิบัติงานของนางอุบลวรรณ ขอดคำ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนโสกก่ามวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบึงกาฬ วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 ถึงวันที่ 31 มีนาคม พุทธศักราช 2565 นางอุบลวรรณ ขอดคำ ผู้อำนวยการโรงเรียนโสกก่ามวิทยา ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการศึกษา เข้าใจบทบาทหน้าที่ของผู้บริหารสถานศึกษา ซึ่งเป็นผู้มีบทบาทสำคัญ เป็นผู้นำในการจัดการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาคุณภาพการเรียนของนักเรียน ให้เป็นบุคคลที่ใฝ่รู้ ใฝ่เรียน นักเรียนสามารถคิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาเป็น เป็นบุคคลที่มีคุณภาพ ดำรงชีวิตในสังคมอย่างมีความสุข และเป็นผู้นำในการพัฒนาทุกๆด้าน จนบรรลุตามเป้าหมายการศึกษาแต่ละด้านอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลดังนี้ ผลการปฏิบัติงานด้านงานวิชาการ ได้พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุงพุทธศักราช 2560 โดยชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตร มีการนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลและปรับปรุงการใช้หลักสูตรสถานศึกษา ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีการวิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล และให้กลุ่มสาระการเรียนรู้จัดกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ตามความสนใจ ตามความถนัดของตนเอง และให้มีการสอนซ่อมเสริมสำหรับนักเรียนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยี เพื่อนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน มีการจัดหาแหล่งเรียนรู้ทั้งในและนอกสถานศึกษา ตลอดจนภูมิปัญญาชาวบ้าน ครูและนักเรียนสามารถใช้สื่อและนวัตกรรมเทคโนโลยีได้ มีการนิเทศกำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ เพื่อนำผลการนิเทศมาปรับปรุงพัฒนาให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ผลการปฏิบัติงานด้านงานบุคคล มีการจัดทำข้อมูลครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นรายบุคคล และวางแผนอัตรากำลัง โดยความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการส่งเสริมพัฒนาความก้าวหน้าของครู มีการอบรมสัมมนา ศึกษาดูงาน เพื่อให้มีความก้าวหน้าในวิชาชีพ ส่งเสริมให้ครูมีการประเมินเพื่อเลื่อนวิทยฐานะให้สูงขึ้น มีการจัดทำมาตรฐานการปฏิบัติงาน มีคำสั่งแต่งตั้งบุคลากรรับผิดชอบตามโครงสร้างการบริหารงาน มีการนิเทศติดตามการปฏิบัติงานตามภาระงานที่ได้รับมอบหมายของแต่ละบุคคล มีการประเมินประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน และนำผลการประเมินมาปรับปรุงแก้ไขเพื่อพัฒนางาน มีการยกย่องเชิดชู ให้ขวัญกำลังใจแก่บุคลากรในสถานศึกษา ผลการปฏิบัติงานด้านการบริหารงานงบประมาณ มีการจัดทำแผนพัฒนาสถานศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี โดยให้ครูและบุคลากรมีส่วนร่วมในการจัดทำแผนปฏิบัติการ มีการกำกับ ติดตามการใช้เงินตามแผนประจำปี มีการบริหารงานการเงินบัญชีอย่างถูกต้องตามระเบียบ สามารถตรวจสอบได้ มีการบริหารงานพัสดุและสินทรัพย์ ถูกต้องตามระเบียบ มีการเก็บหลักฐาน เอกสารเป็นระบบ จัดทำบัญชีวัสดุครุภัณฑ์ถูกต้องเป็นปัจจุบัน มีการบำรุงรักษา ซ่อมแซมพัสดุให้ใช้งานได้อย่างสะดวกปลอดภัย มีการกำกับติดตาม ตรวจสอบพัสดุประจำปี และจำหน่ายพัสดุประจำปี ผลการปฏิบัติงานด้านงานบริหารทั่วไป มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการคัดกรองนักเรียนตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยครูที่ปรึกษา คอยดูแลอย่างใกล้ชิด ได้รับความร่วมมือจากองค์กร หน่วยงาน ชุมชน ผู้ปกครอง ในการแก้ไขพฤติกรรมของนักเรียน มีการออกเยี่ยมบ้าน เพื่อจะได้รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล จะได้แก้ไขปัญหาได้ตรงจุด มีการจัดทำโครงการส่งเสริมประชาธิปไตย ระเบียบวินัยนักเรียน ส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนทุกคนมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ มีการวางแผน กำหนดแนวทาง ระเบียบการดูแลอาคารสถานที่ วางระเบียบการใช้อาคารสถานที่ และกำหนดมอบหมายผู้ดูแลอาคารสถานที่ กำกับติดตาม สำรวจสภาพอาคารให้อยู่ในสภาพคงทนแข็งแรง และสามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัย มีบรรยากาศสภาพแวดล้อมที่สะอาด ร่มรื่น สวยงาม เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน การบริหารงานของนางอุบลวรรณ ขอดคำ ผู้อำนวยการโรงเรียนโสกามวิทยา ส่งผลให้ครู นักเรียน ได้รับรางวัลดังนี้ ปีพุทธศักราช 2565 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ เหรียญทองแดง กีฬามวยสากลสมัครเล่น กีฬาแห่งชาติ ครั้งที่ 47 รอบคัดเลือกภาค 3 ผลงานที่ภาคภูมิใจ ปีพุทธศักราช 2565 ได้รับรางวัลครูผู้ฝึกสอนดีเด่น การแข่งขันกีฬามวยสากลสมัครเล่น กีฬาแห่งชาติครั้งที่ 47 รอบคัดเลือกตัวแทนภาค 3 นางอุบลวรรณ ขอดคำ ผู้อำนวยการโรงเรียนโสกามวิทยา ได้รับรางวัลครูดีศรีเซกา เนื่องในโอกาสวันครูอำเภอเซกา ครั้งที่ 66 ประจำปีพุทธศักราช 2565 จากการบริหารงานของนางอุบลวรรณ ขอดคำ โดยยึดหลักการบริหาร ครองตน คือการเสียสละทุ่มเทในการบริหารงาน ครองคน รักและเมตตาบุคลากรในโรงเรียนเสมอญาติ ไม่มีความลำเอียง และมีความยุติธรรมกับครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ครองงาน บริหารงานอย่างโปร่งใสยุติธรรม ทุ่มเทเสียสละ มุ่งมั่นพัฒนาโรงเรียน จึงทำให้นักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง และมีคุณธรรมจริยธรรม ได้รับการยกย่องจากบุคคลทั่วไป และนำชื่อเสียงมาสู่โรงเรียนและจังหวัดบึงกาฬ กล้วยไม้ไม่มีดอกช้า ฉันใด การศึกษาเป็นไปเช่นนั้น แต่ออกดอกคราใดงามเด่น งานสั่งสอนปลูกปั้นเสร็จแล้วแสนงาม